เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของเราไม่ได้ฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
สวัสดีชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Portal Knight อีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยผมบอกครับว่าวันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวเรื่องของการต่อสู้กับมังกรนะ มังกรในแผนที่ไงแต่ว่าตอนนี้ขออัปเดตด้วยผมนะตอนนี้เราขยายพื้นที่อีกละ ก็หลังจากที่เราหลบอยู่ในชั้นใต้ดินนะผมนะ ก็ตอนนี้เนี่ยขยายขึ้นมาที่ด่านฟ้าผมนะจากที่เราเคยทำสวนไงแล้วก็จะมีเรื่องของ หุ่นนะผมนะเรียกว่า ตัวละครที่ยืนเรียงรายอาวุธนะผมนะให้เราไปจับเองผม อารมณ์คล้ายๆกับโมโมกะเลยนะ <laughs> แล้วก็อีกอย่างนึงคืออาวุธทุกอย่างที่ได้มาเนี่ยคือได้การร่วมมือจาก เพื่อนๆภายในไม่ใช่เพื่อนหรอกก็คือผู้เล่นภายในเกมนี้ผมนะเขาพาผมเบี้ยวผมนะพาผมไปผจญภัยต่างๆผมนะซึ่งก็ทำให้รู้ว่าในเกมเนี่ยมันมีบอสอยู่หลายตัวเลยผมนะ แต่ว่าจริงๆมันก็เป็นตัวละครที่เรียกว่าย้อมเมียวมามันเป็นตัวละครที่ย้อมเมียวมาผมนะก็ถือว่า โอเค โอเคเดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัวกันก่อนนะว่าจะต้องใช้อะไรกันบ้าง ซึ่งมันก็จะมี การเรียก monster ออกมาด้วยผมนะเป็นบอสผมนะแต่ไอ้พวกนี้นี่เอาไว้ก่อนเพราะมันยากเกิน โอเค เดี๋ยว เวลาเราจะไปเรื่องของบอสนะผมนะบอสรังมังกรเนี่ยวันนี้เราจะไปที่รังมังกรกันสิ่งที่เราต้องมีก็คือตอนที่เรายังมาไม่ถึงนะมันต้องใช้เรื่องของโทเทมไหมแล้วก็ไอ้โทเทมที่ว่าเนี่ยมันจะอยู่ใน map ของคุณโจรสลัดผมนะกับตันไบเนี่ยผมนะไบเบียผมนะเราต้องไปทำ quest ตรงนี้ก่อนแล้วเราจะได้โทเทมมาผมนะซึ่งไอ้โทเทมคริสตัลสีแดงเนี่ยมันจะเป็นตัวใช้ในการ key เข้าไปที่นี่ผมแล้วก็ ในเวลาเราเล่นเกมนี้ผมนะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันจะบอกเรื่องของจุดอ่อนของบอสผมนะอย่างเช่นตัวละคร ราชินีมังกรที่เป็นบอสตัวเนี้ยมันจะแพ้เรื่องของอาวุธธาตุน้ำผมนะโอเคมาเตรียมตัวก่อน ก็อาวุธธาตุน้ำของเราผมนะวันนี้เนี่ยขอเป็นสนับมือแล้วกันนะ เอาคนไหนดี มีคนนี้ผมนะถือดาบน้ำแข็งนะน้ำค้างแข็งผม ก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่าเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นสนับมือแล้วกันนะ อันนี้แล้วกันเอาละ ก็เตรียมตัวพร้อมแล้วผมนะเพราะงั้นเราออกเดินทางกันเลยจัดไป ไปที่ รังมังกรผมนะ เดินทาง มาถึงแล้วผมนะ รังมังกรผมนะของเอลิเซียเลเวล20นั่นเองผม โอเคเมื่อเรามาถึงเนี่ยเราต้องเดินทางขึ้นไปอีกนิดนึง ขึ้นบันไดครั้งนี้ไปผมนี่ และเราก็จะเจอกับไข่ผมนะมันจะเป็นตัว key ที่บอกว่าในการที่จะโจมตีบอสเนี่ยจะต้องทำลายเรื่องของไข่ตรงนี้ผมนะจัดไป บรรยากาศมันได้นะ เอาแล้วโหมาละ ตัวมันเริ่มเพิ่มเลย คือมังกรตัวนี้ยังไม่เท่าไหร่นะผมว่ามังกรโบราณสีขาวนี่ถือว่าก็เก่งอยู่ ทีนี้มันก็จะปล่อยเรื่องของไข่มาผมนะเราพยายามที่จะหลบมันนะผมนะเพราะว่ามันเป็น damage ไง แล้วก็ตีไข่ให้โดนมันนะผมโป๊ะเข้าไป เมื่อมันโดนโจมตีเนี่ยมันก็ปั๊บผมนะแล้วก็เข้าไปซวยกับมันเลย ใช้หัดน้ำผมนะผมต่อยทีจอสั่นนะคิดดู <laughs> ประมาณนี้เลยผม แล้วก็ไข่มันก็จะแตกเป็นลูกน้องด้วยผมนะเราสามารถเอาสู้ได้ แต่ว่าตอนที่เรามาใหม่นี่คือ damage ไม่ขนาดนี้นะจ๊ะ โอเค เยี่ยมไปแล้วผมนะ จัดไป อัพเรียบร้อย เป็นไง คือถ้าใครไม่ไหวนี่เราสามารถที่จะไปฟาร์มเรื่องของชุดเกราะธาตุน้ำได้หรอกนะมันจะป้องกันเรื่องของธาตุไฟได้ดี โอเคนี่ก็ได้แหวนมาผมนะแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงด้วยนี่สัตว์เลี้ยงเป็นมังกรนะจ๊ะ เอาโอเคได้รีวิวเร็วผมนะ ที่เราได้มาผมนะก็จะมีแหวนไฟยิ่งใหญ่ผมก็ต้านทานธาตุไฟโอ้โหบอสธาตุไฟนี่ผมแทบจะนึกไม่ออกนะก็ถ้านับตัวนี้ก็เป็นธาตุไฟใช่ไหม แล้วก็บอสไอ้คริสตัลแสงเนี่ยก็จะเป็นศิลาโบราณไงแล้วก็จะมีตัวของหนอนสายฟ้าผมนะแล้วก็มังกรน้ำแข็งที่ <laughs> ก็เก่งอยู่โอเคได้มา3อย่างผมนะ มีคัมภีร์เวทด้วยโอเค ก็สำหรับการล่าเนี่ยก็มีประมาณนี้ครับผมนะเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราจะไปลองสู้กับตัวของ ไออสูรโบราณแล้วกันนะอสูรโบราณนะผมเป็นธาตุแห่งความมืดนะผมนะโอเคแต่ว่าสำหรับปีนี้ก็คงทิ้งเพียงเท่านี้ก่อนละกันผมนะยังไงก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามชมเจอกันใหม่ครั้งต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Right now, body strong, make it nothing, body loud, tell me you feel your rhythm, forget that song, rhythm.